Hi คุณกรกฎ แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 73 ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ผู้ที่เกิด 21 มิถุนาถึง 22 กรกฎาคม เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎในช่วงลูปครึ่งแรกของพฤษภา64 กันดีกว่าว่า พลังงานของคุณกรกฎ จะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับชาวกรกฎที่มีคนคุยดูดีอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะ ใบแรกจะเป็นพลังงานตัวแทนของคุณนะคะ The Star ว้าว ดูดีอ่ะ ใบแรก ชาวกรกฎได้ The Star นะจ๊ะ เช็คต่อ 1 เหรียญ คุณกรกฎนะ ลูป พฤษภานี้อาจจะ วินและเฮงเรื่องของงานนะคะ เรื่องของตำแหน่งใหม่ๆ หรือมีการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะคะ Knight of Pentacles โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำธุรกิจกับคนรัก กับคนในครอบครัวนะคะ หรือ ได้เจอใครบางคน จากงานและธุรกิจนำพามาเจอกัน 10 ดาบ เช็คต่อ 10 ดาบเพราะอะไร Devil Page of Cups คุณกรกฎบางคนนะ แม่มดใช้คำว่าบางคนนะคะ อาจจะไม่ได้ดิวหรือไม่ได้คุยกับคนคนเดียวนะคะ และเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับบางคนด้วยนะจ๊ะ ในทางกลับกัน คุณกรกฎ ดีลกับใครบางคนที่เขาไม่ได้มีคุณกรกฎคนเดียวนะ และเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนของเขานะคะ แล้วคุณกรกฎ ขออีกใบแล้วกัน King of Swords 2 เหรียญ อาจจะตกที่นั่งลำบากในแง่ของว่าอาจจะมีใครบางคนเนี่ย รู้แล้วก็ มีการยื่นคำขาดนะคะ ว่าจะ คนนี้คือใคร แล้ว เขา เป็นคนพิเศษหรือเปล่านะคะ มากกว่า คนของคุณหรือเปล่า คือหมายถึงว่าเช่น คุณกรกฎมีคนคุยอยู่ แล้วคนของคุณ ระแวงสงสัยคนที่เข้ามาจากงานนะคะ มีความเป็นไปได้ หรือ คุณกรกฎเจอใครบางคนจากงาน และเขาก็ดูทรงแล้ว ไม่ ได้ชัดเจน หรือมีคุณกรกฎคนเดียวนะ ก็ อาจจะมีการถามว่า คนนี้คือใคร พูดตรงๆ หรือเขาอาจจะถามคุณกรกฎเลยว่า คนนี้คือใครนะคะ คือพลังงานเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องมีใครบางคนที่ ถามอะไรตรงๆว่าสรุปคนนี้คือใครจะเอายังไง ระหว่างคุณกับเขา เขากับคุณคืออะไรนะคะ จะประมาณนี้ เพราะอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งไปแล้ว โดยที่ยังไม่มีสถานะค่ะนะ Queen of Wands คุณเจอเขาจากงานนะคะ และงานอาจจะนำพามามากกว่า 1 คนนะคะ ซึ่ง งานดูดีแต่ความรักดูไม่ชัดเจนนะคะ ความรักดูไม่ชัดเจน ขยายพลังงานต่อ ให้ชาวกรกฎ King of Staves เช่นคุณกรกฎ บางคนอาจจะไปจับได้ว่าคนของคุณแอบไปบริหารเสน่ห์กับ มือที่3ในที่ทำงาน ก็มีความเป็นไปได้นะคะ Four of Arrows มันเป็นพลังงานของคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด มีใครบางคนหักหลังใครบางคนนะคะ Five of Coins โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีครอบครัวแล้ว ให้ระวังไว้ว่าจะโดนจับโป๊ะได้เพราะไม่ซื่อสัตย์นะจ๊ะ เอาล่ะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะ Give your relationship a chance แสดงว่าต้องมีการจับโป๊ะได้ในบางคู่บางคน ว่าแอบไป มี something wrong กับใครบางคนนะคะ Flirt แอบไปอ้อยอิงกับคนอื่นนะ ที่ไม่ใช่คู่ของตัวนะคะ You deserve love คือคุณกับเขาอาจจะเป็นคู่กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่งงานกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว เช่น 5 ปี 10 ปี แล้วไปจับได้ว่าคนของคุณเนี่ยแอบไปบริหารเสน่ห์ ทำให้ต้องมีการดีลกัน มีการยื่นคำขาดกัน มีการเจรจาต่อรองตกลงกันนะคะ นี่คือพลังงานของชาวกรกฎที่มีคนคุยดูอยู่ relationship มีแฟนแล้วแต่งงานแล้ว ถ้าคุณกรกฎอยากรู้ว่าเขาจะตัดสินใจนะ เอาอย่างไรยังไงในด้าน dark ด้านมืด เขาคิดอะไรและมีเจตนาอะไรกับคนที่คุณดิวอยู่ หรือชาวส่องอยากรู้ว่าชาวกรกฎคิดอะไรยังไงกับคุณในด้าน dark ด้านมืด แม่มดบอกพลังงานด้าน dark จากรูป เท่านั้น แล้วก็ชื่อเล่นนะคะ inbox มาในเพจด้านบน เพจแม่มดSARAHหรือ ID Line นะจ๊ะ เอาล่ะ แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้ซึ่งสำหรับนี่แหละ ที่ทำให้แม่มดได้รีวิวเลิศๆงดงามพระราม8หลายร้อยรีวิวเลยลองเข้าไปอ่านกันดูนะคะ แล้วก็ขอบคุณ 88,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณ 9,400 คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณทุกรีวิวทุกคอมเมนต์ และขอบคุณที่แชร์คลิปนี้นะคะ คุณมีปัญหากับเขาจริงๆแหละนะ กับใครบางคนแถมให้อีกใบหนึ่งเป็น4ใบนะจ๊ะ ฝุ่นตลบเลยนะคะ แสดงว่าเพิ่งโปะ เพิ่ง คืออาจจะมัวแต่ยุ่งเรื่องงานจนไม่ได้สังเกตว่าคนของเราเนี่ย มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนนะคะ หรือสังเกตมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่มัวแต่ยุ่งเรื่องงานก็เลยไม่ได้ in detail แต่ในทางกลับกัน มีเหตุมีปัจจัยให้ได้รู้นะคะ ว่าคนของคุณไปบริหารเสน่ห์ หรือในทางกลับกันคุณกรกฎอาจจะเป็นคนที่ทำเรื่องแบบนี้ซะเองก็ได้นะจ๊ะ ครูบาอาจารย์บอกว่าคุณเจอคู่กรรมเข้าแล้วนะคะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานของชาวกรกฎที่มีคนคุยนะ ทีนี้ แม่มดจะเช็คพลังงานของชาวกรกฎที่โสดให้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎผู้ที่เกิด 21 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคมนะจ๊ะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณกรกฎ 8 ไม้เท้า อาจจะมีการบล็อก จบเท หันหลังหักดิบ The Star คุณได้ The Star หรืออาจจะเป็นเรื่องงานที่มากมายสำหรับชาวโสด ที่งานกำลังรุ่ง แต่ว่าแม่มดมองว่า ไม่ win love แต่ win game นะ งานรุ่งนะคะ 5 เหรียญ 6 เหรียญนะคะ Queen of Wands เช่นงานอาจจะกำลังรุ่งจริงๆ คุณอาจจะได้รับการโปรโมทนะ จากใครบางคนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้านายนะจ๊ะ คุณได้ Queen of Wands 1 คู่ ได้ The Star 1 คู่ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะ แสดงว่า เรื่องงานมาดีนะคะ เรื่องความรักอาจจะไม่ได้ดั่งใจนัก สามไม้เท้าคุณเจอรักสามเศร้านะ รักสามเศร้าเราสามคนมือที่สามคนมีเจ้าของนะคะ สองไม้เท้า คุณกรกฎน่าจะ move on ได้แล้วนะ ในคุณกรกฎหลายๆคนที่โสดนะคะ น่าจะตัดสินใจ move on ได้แล้ว Justice มีการชั่งใจ มีการพิจารณาและคงจะตัดสินใจว่าคงจะ จบและหยุดถึงได้โสดมานะคะ ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีกรกฎต่อในช่วงลูปครึ่งแรกของพฤษภา64 Judgment เช็คต่อ อาจจะมีการกลับมาของใครบางคนนะคะ Strength และคุณกรกฎก็อาจจะไม่เอาก็ได้ พลังงานของ Justice คือการชั่งใจ เป็นไปได้ว่ามีคนที่เคยทำเรื่องแบบนี้กับชาวกรกฎ แล้วก็มีการติดต่อกลับมาเพื่อขอเจรจา แต่คุณกรกฎอาจจะไม่ตัดสินใจที่จะเอากลับมาในชีวิตนะคะ Fortune อาจจะเข้ามาเร็วๆนี้แหละนะ มีการกลับมาของใครบางคน หรือมีการติดต่อกลับมาเจรจาของใครบางคนนะคะ หรือมีการขอคืนดีง้ออะไรบางอย่าง แต่คุณกรกฎอาจจะไม่รับพลังงานของคนคนนี้แล้ว เพราะไม่ไว้ใจแล้วนะคะ ขยายพลังงานให้ชาวกรกฎต่อ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามนะ เขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่นะ Free yourself จากว่าให้คุณปลดปล่อยตัวเองจากอดีต Past life relationship ที่แม่มดบอกอะว่าเขาเป็นคู่กรรมเก่าของคุณนะ Chemistry คือถ้าในกรณีที่ว่าเขามีใครบางคนอยู่ แล้วคุณกรกฎ ไม่ได้สังเกตดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาได้ปกเมนซ่อนเร้นไว้แล้วก็ไปเจอไปโป๊ะทำให้ ตัดสินใจว่าจะไม่ไปต่อกับคนคนนี้นะคะ ทั้งที่จริงแล้วแบบ อาจจะเป็นคนที่เคมีตรงกันมากๆเลย แต่ว่า ไม่ชัดเจนและไม่โสดอย่างที่พูดนะคะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับ 88,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณ 9,400 คนที่ติดตามในเพจ แล้วก็ขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายควายล้มในเพจ หลายร้อยรีวิวเลยลองเข้าไปอ่านกันดูแม่ได้จากสำนักครูบาอาจารย์แม่นะคะ ถ้าคุณกรกฎที่โสด แล้วอยากรู้ว่าคนที่คุณดิวอยู่เขากลับมาด้วยเจตนาอะไร เขาจะกลับมาไหม อะไรอย่างไรยังไงนะคะ หรือชาวสองที่ดิวกับชาวกรกฎอยู่ อยากรู้ว่าชาวกรกฎเขาอะไรยังไงกับคุณนะ ในด้าน dark ด้านมืดแม่มดบอกพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้นนะ ติดต่อ inbox มาในเพจ หรือ ID Line ด้านบนนี้นะคะ ครูบาอาจารย์บอกว่าอะไร คือคุณเจอเขาจากงานน่ะ คือในเรื่องงานน่ะมันไปด้วยกันได้ แต่ในเรื่องของ relationship เขามีใครบางคนอยู่ นะคะ ซึ่งทำให้ไม่สามารถที่จะ ชัดเจนได้นะ บางคนอาจจะยังต้องเจอกันอยู่ นะคะ ในเรื่องของงาน แต่ในเรื่องของ relation อาจจะต้องจบต้องหยุดไม่ไปต่อนะคะ นี่คือพลังงานของชาวกรกฎที่โสด ยังไงเราเจอกันในไลฟ์นะคะ ทุกวันที่ 10 และวันที่ 25 ของเดือน 2 ทุ่มตรงนะ See you นะชาวกรกฎ สู้ๆ บะรุย